ทาดา สวัสดีค่ะ วันนี้กะทิจะพาทุกคนนะคะมามาส์กหน้าสลายฝ้า item เด็ดที่มันเห็นผลลัพธ์แบบเลิศมากๆ ช่วยในการสลายฝ้าทำให้หน้าของเรานะคะ มีผิวหน้าที่ดี ผิวหน้าที่อิ่มน้ำ ผิวหน้าที่ฉ่ำวาว ถ้าเราอยากจะหายฝ้าจะต้องเป็นตัวนี้ จี บูสเตอร์ มาร์ค มาร์คสลายฝ้าในตำนานแค่ระยะเวลา 20-30 นาที คุณจะสัมผัสถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้นบนผิวหน้าของเราได้อย่าง 100% และดีกว่าการทาครีมเป็น 10 เท่าเลยเปอร์เซ็นต์เลยจ้า เลยว่าโหเป็น item ลา item ที่อยู่ใน counter brand แบรนด์ดังๆเลยค่ะ เพราะเขามีสารสกัด GP4G และ EPHY ที่ช่วยในการเร่งการสลายฝ้า บริเวณตรงไหนที่เป็นฝ้าหนาดำๆปืดๆนะคะ หายยากๆเป็นกระเป็นรอยสิวใช่ไหมนู่นนี่นั่นที่มันเคยหายยากๆถ้าคุณใช้มาสก์ตัวนี้เป็นประจำทุกๆวันทุกๆมื้อ คุณจะรู้เลยว่ามันจางลงไปไวมากเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นตามไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการมาสก์จะยากเย็นขนาดไหน ตามไปดูกันเลยนี่นะคะ ลักษณะของแผ่นมาสก์ตัวนี้ก็จะเป็นซองแบบนี้เลยนะคะ ภายในเราก็ฉีกซองออกมาก่อน โอ้โห ทุกคนคะ คือมันหอมมาก คือ ตัวของเซรั่มนี่คือแบบ โอ้โห ฉ่ำมาก เยอะ ในซองนี้นะคะ ก็จะเป็นมาร์คแบบ 3D มาร์ค3ชั้น มาร์ค 3D ลงไปบนผิวหน้า มันจะแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปที่เราเคยใช้ แล้วตัวนี้เวลาเรามาร์คลงไปครั้งแรกนะคะ คุณเอ๋ย คุณจะรู้เลยว่าน้ำเซรั่มที่อยู่ในแผ่นมาร์คลงไปชั้นที่ 1 2 3 และ 4 และ 5 และทำการบำรุงและไปกระตุ้นเซลล์ข้างเคียงให้มีการ active ให้มีความกระดีกระดา และที่สำคัญ ตัวนี้ยังช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินบนผิวหน้าของเรา มาทั้งหมดมี 3 ชั้น ให้เราเอาชั้นพลาสติกออกก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ให้วางลงไปโดยที่เอานะคะ ด้านที่เป็นสีขาวๆนะคะ วางลงไปบนผิวหน้าของเราแบบนี้เลยนะคะโอเค โอ้โห คือฟินมากทุกคนนะ โอเค เห็นไหม ค่อยๆวาง ค่อยๆเกลี่ยนะคะ โอเค ถอดออกแป๊บนึง เห็นไหม โอ้โห ทุกคน มันบางมากเจ้าค่ะ มันค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ โอ้โห เป็นไง นะคะ เราให้เขาซึมลงไป แล้วก็มาทิ้งไว้แบบนี้นะ ประมาณ 20-30 นาทีนะคะแล้วเรามาดูกันว่าหลังมาส์กหน้ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน จะครบ 30 นาทีแล้วนะคะ คือผิวแบบเด้งมาก ผิวเนียนมาก ผิวฟูมากค่ะทุกคน หน้าคือใสกิ๊กเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ไงถึงบอกแล้วว่ามาร์คต้องกรี๊ดจริงๆ เซรั่มทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นมาร์คตัวนี้ ลงไปบำรุงและไปปนเปื้อผิวของเราแบบขั้นสุด จนทำให้ผิวของเราเด้งอิ่มน้ำฉ่ำวาวแบบนี้เลย โอ้โห ผลลัพธ์แบบนี้กะทิให้ 100 คะแนนเต็มจ้า แล้วนี่แหละคือขั้นตอนในการเร่ง speed ในการ booster ผิวค่ะลองใช้มาส์กหน้าตัวนี้ดู แล้วคุณจะรู้ความมหัศจรรย์ของแผ่นมาส์กหน้าแผ่นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากจะลองใช้แผ่นมาส์กตัวนี้นะคะ ติดต่อ inbox ทักเข้ามาถามเข้ามาพูดคุยกับกะทิก่อนได้เลยกะทิยินดีให้คำแนะนำใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดดาวเพจของกะทิไว้จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆเทคนิคในการสลายฝ้า รักษาฝ้าแบบถูกวิธีไม่ต้องเสียเงินฟรีกับการรักษาฝ้าที่ไม่เห็นผลอีกต่อไป ไม่ว่าแบรนด์ไหนรักษาฝ้าคุณไม่หายแต่แบรนด์นี้ราชูเล่ KatiPooh จะเป็นแบรนด์สุดท้ายค่ะ ที่รักษาฝ้าคุณให้หายได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ บ๊ายบาย